โอเค วันนี้ก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนม้วนกระดาษ สำหรับตู้ขายคูปองนะครับ ปกติแล้ว ถ้าเกิดมันเหลือ2ใบเนี่ยเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนวันนี้ใจร้อนนะใจร้อนก็เลยอยาก จะเปลี่ยนซะก่อนนะก็ไปเอาม้วนกระดาษมานะ จากนั้นเราก็มาเปิดฝาหลังนะมันมีกุญแจข้างบนกับกุญแจข้างล่างนะก็บิดดีๆนะแล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาครับแล้วก็จะพบว่าเนี่ยเห็นไหม ม้วนกระดาษมันเหลือน้อยแล้วเหลือนิดเดียวเองเนี่ย นะจากนั้นเราก็แกะม้วนกระดาษ อันเก่าออกนะ เปิดประกับ ด้านล่างนะ แล้วก็มันจะมีสลักยึดอยู่ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะดึงออกมาตรงๆเสร็จแล้วเราก็สวมกลับไปเหมือนเดิมนะเหมือนกับ ที่เราสวมม้วนกระดาษทิชชู่ในห้องน้ำนะดึงมันออกมา จากนั้นเอาประกับด้านล่างปิดครับ ปิดครับ นะครับโอเค สลักด้านบนก็ล็อกให้เรียบร้อยนะเสร็จแล้วเราก็มาดูที่ปุ่มสีแดงนี่ปุ่มสีแดงเป็นปุ่มตั้งค่าตัวนับ ต้องกดปุ่มนี้ด้วยนะพอกดปุ่มนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งหลุดมานี่เป็นกระดาษยืนยันนะครับว่า ใส่ม้วนกระดาษถูกต้องแล้วนะถ้าใส่ผิดเดี๋ยวมันพิมพ์ไม่ออก มันจะไม่เป็นสีดำนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิด นี่เราก็กลับมาดูตอนตั้งค่าเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้น 540 ใบนะครับ